ที่สุดโอ้
ตกลงมันยังไงพี่โก้ตอนแรกเนี่ย
ผมก็เซ็ง
ได้3 สลึงเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนโทษทีนะ
กำลังจะพูดเรื่องค่าไฟฟ้า
ค่าไฟฟ้า
นะฮะเรื่องไอ้ค่าอะไรวะ
ค่า
FT เนี่ยนะฮะ
FT มีคนให้ของขวัญ3 สตางค์นะฮะมีคนก็โอ้โห3 สตางค์เองของฉันแน่กว่า17 สตางค์เลย นะฮะโอ้โหเบิ้ลกันอย่างนั้นเลยพี่โก้
คือไล่ก่อนเดิมมันคือหน่วยละ 4.18 บาท
ครับ
ใช่ไหมฮะไอ้ปลายปีที่แล้วอ่ะ
ลด ฮะ
แล้วก็พอไปประชุมอะไรกันสำหรับรอบใหม่ปีนี้ยันเมษายนเนี่ย
ให้ของขวัญก่อน
ก็บอกว่า จะได้เท่าไหร่นะ 4.15 บาท
ลดมา3 สตางค์
ลดมา3 สตางค์อันนี้คือคุณพีระพันธุ์
ครับ ฮะนั่งหัวโต๊ะที่เป็นประธานแทนนายกไง
แกบอก แล้วเคาะโป้งมา 4.15 บาท ปรากฏว่าโทนี่บอกว่าโต้3 ตังค์กระจอกว่ะ
มันได้มากกว่านั้น มันต้องเหมาะจริงๆอยากจะได้ที่3.50
แล้ว
บาทโอ้โห
แต่ตอนนี้เอาไปก่อน17 ตังค์
ก็3.70 บาท
แล้วก็บอกว่าถามว่าเอ้ยแล้วลดได้ไงก็บอกไม่ยากไปลดไอ้นี่แหละไอ้เงื่อนไขการรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ย SPP กับ
นะฮะ มี2 ตัว ครับ
ไอ้ผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมาก VSPP เนี่ยลดไอ้ค่า
ครับ
adder ซะ
ค่าอุดหนุนส่วนต่างต้นทุน
ลดลงมา หรือไอ้ feed on in tariff อะไรเนี่ยนะบอกว่าถ้าไปเจรจากับไอ้กลุ่มพวกโรงไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ย
ครับ ครับ
ลดลงมา
โอ้โห
ลงได้17 ตังค์
โอ้โหดีใจปรบมือเฮกันทั่วประเทศเลย้
เฮเลยโอ แต่
ฮะ
คุณพีระพันธุ์ออกมาดักเลย
ครับ
บอกเฮ้ย อยู่ๆไปแก้สัญญาเขาไม่หมูนะ
นี่ข่าวมาประมาณสัก ทุ่มเมื่อคืนอ่ะผมจัดรายการวิทยุเสร็จไปแล้วเพิ่งมาเห็นเอ้า
ฮะ
นะตกลงนี่ดับฝันใครฉีกหน้าใคร
ฮะ
แล้ว
ไม่แล้วตอนนั้นนะก่อนหน้าที่จะเมื่อคืนเนี่ยแกเกทับนะแกบอกว่าไอ้17
ครับ ครับ
ตังค์อ่ะ
จิ๊บจิ๊บ
มันจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวผมจะไปทำเรื่องอะไรอะไรภูแก๊ส
โอ้ อ๋อภูแก๊ส
อันนั้นผมจะลง40 ตังค์
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมนิดเดียวคุณพีระพันธุ์เนี่ยพูดหลายครั้งแล้วก็ไม่เคยทำได้มันก็เลยกลายเป็นคำพูดที่พูดออกมาแล้วมันขาดความน่าเชื่อถือ พากันแห่แหนแต่แหลนแตนแต้ไปยื่นหนังสือว่ารอไม่ได้
อืม
ต้องแก้ไขกฎหมาย solar rooftop นะฮะ
อืมอืม
ตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วนี่จะปิดสมัยประชุมสภาแล้วนะ
ลากอย่างเข้าเลยส่งไปยังก็ไม่รู้
นะ นอนตีหนึ่งตีสองอ่ะตรวจร่างกฎหมายหลายเรื่องเนี่ยผมเคยถามไปหลายครั้งตั้งแต่สมัยจัดรายการวิทยุกับพี่โสพลนะครับที่บอกว่าไอเนี่ยต้องยกเลิกไอเนี่ยโครงสร้างมันบิดเบี้ยวนะฮะแล้วก็ จะแก้ไขโครงสร้าง
อืม
สารพัดอย่างพูดตรงใจหมดเลยนะพี่โก้นะฮะ
อืม
แต่ตอนนี้ยกร่างกฎหมายอยู่นะฮะ กฎหมายยังไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่พอมาพูดถึงเรื่องที่จะ
อ่า
เรื่องนี้แหละไอ้ที่ว่าพูแก๊สนี่แหละ
อ่า
มันก็คงจะไม่แตกต่างจากสิ่งที่
แกก็ต้องไปแก้กฎหมายกัน
นะ ผมเนี่ยด้วยความเคารพนะฮะใครจะเชียร์คุณพีระพันธุ์ยังไงก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับเป็นผู้เฒ่าหวังที่นั่งอยู่กลางทุ่งหวังแล้วก็เล่านิทานให้คนฟังมาตลอดตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงาน
อ่า ก็ล่าสุดเมื่อคืน <coughs> ออกมาบอกว่าประชุมแล้ว
ครับ
โทษ
ติดคอเลยพูดถึงพีระพันธุ์เลยติดคอ
ประชุมที่ทำเนียบแล้ว นะฮะแล้วบอกว่าประชุมร่วมกับเลขาธิการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกกพ.และก็ตัวแทนสำนักคณะกรรมการกฤษฎีกา
ครับ
คือจะพูดตรงๆเลยก็คือแกก็จะบอกว่ากูว่าแล้วก็คือสำนักงานกฤษฎีกาบอกว่าทำไม่ได้ฮะข้อเสนอของกกพ.ที่จะไปลดไอ้แอดเด็ด
โอ้ ไอ้สองตัวเนี่ยนะ
อะไรทั้งหลาย17ตังค์เนี่ยนะ
ครับ
ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันเป็นข้อผูกพันทางสัญญาไม่ใช่เรื่องระเบียบกกพ.ที่อยู่ๆจะไปลดได้
เอา อ๋อ
เราทำสัญญากับเขาไว้
ติดสัญญาอีก
ติดสัญญาทำไม่ได้ฮะ
หรือก็ไม่ได้ลดก็ไม่ได้ปลดก็ไม่ได้
เลยขอให้ทางกกพ.ไปพิจารณาทำความเข้าใจกับประชาชน อันนี้ก็บอกผ่าน
บอกผ่านตรงนี้
เราเนี่ยว่า
นะ
ทำความเข้าใจกับประชาชนนะว่า
อย่าไปสับสนนะ
ไม่ได้
ยัง3 สตางค์เหมือนเดิมอยู่
ฮะไม่ได้ฮะ
นะฮะ 3 สตางค์เหมือนกับกำอะไรนะกำไว้ก่อนนะ
ฮะแล้วเสร็จแล้วแกก็ให้ยาหอมว่าขณะนี้แกเนี่ยกำลังพิจารณาหาแนวทางในการปรับลดค่าไฟงวดต่อไปอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะแนวทางการปรับปรุงระบบพูแก๊สซึ่งเป็นเชื้อเพลิงสำคัญที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายนี่แกก็บอกอย่างนี้
ครับ ครับ พี่โก้มันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งก็คือเอ๊ะกรณีตรงนี้นั้นเนี่ยบางเรื่องเนี่ยคุณพีระพันธุ์อาจจะแสดงความคิดเห็นได้แต่บางเรื่องเนี่ยมันเหมาะมันควรหรือมันจะต้องนำเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ในระดับนโยบายคณะกรรมการพลังงานแห่งชาติหรือกพช.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานด้วยหรือเปล่าแต่จู่ๆเนี่ยคุณพีระพันธุ์ออกมาบอกไม่ได้อย่างเนี้ย
ฮะ มันจบแล้ว
มันมาจบแล้ว
มันเป็นไอ้คณะกรรมการนโยบายพลังงาน
อ๋อจบในชั้นนี้
แล้วนี่กฤษฎีกาเขาบอกแล้วไง
อ๋อ
ว่ามันไม่ได้
ก็เลยมาสื่อสารซะก่อน
ก็จบเหตุแล้ว
แล้วทำไมไม่ไปแอบกระซิบว่าสทรสทรอย่าเพิ่ง
ไม่ทันแล้วฮะ
มันไม่เกรงใจกันบ้างเลยเหรอเนี่ย
แล้วแกก็ย้อนสอนกลับมาเรื่องไอ้พูแก๊สเนี่ยแกก็บอกว่าเนี่ยมันสามารถทำได้นะเพราะประเทศไทยใช้เชื้อเพลิงอยู่3แหล่งนะอ่าวไทยเมียนมาแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศนี่ก็เอามาจากตะวันออกกลางก็เป็น
ครับ ครับ
LNG เนี่ยก๊าซธรรมชาติ เหลวเนี่ยซึ่งราคามันแพงอิงราคาตลาดโลกเพราะนั้นแกก็จะปรับสูตรพูแก๊สอะไรของแกเนี่ยนะ
ให้มาใช้อิง
ซึ่งจะทำให้ลดลงได้40สตางค์
โอ้ เอามาอิงกับราคาในประเทศเหมือนกับปิโตรเคมีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย
ทำนองนั้นอ่ะทำนองนั้นอ่ะ
นะฮะ ไม่ต้องไปอิงที่ซาอุนะฮะเพราะเหมือนกับที่ทุกวันเนี่ยพูดกันไม่รู้กี่คนแล้วตั้งแต่สทรยันทุกคนแหละนะฮะไปอิงทำไมราคาสิงคโปร์
อ่า อืม
นะมีต้นทุนเทียมขนส่งเทียมค่าประกันเทียมของเทียมทั้งนั้นอยู่ตรงนั้นแต่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่เลย
อืม